สำหรับนะครับวิธีการเพาะก็บ่ยากนะครับเฮาได้เหง้าสักมาจังซี่นะครับเนาะถ้าเฮาจะไปปลูกลงดินเลยนะครับก็ได้นะครับเนาะอ่าแต่ว่าผมก็คือเลือกเนาะเหง้าที่นะครับมันยังน้อยบ่สามารถไปปลูกลงดินนะครับโอกาสจะตายมันสูงเพราะว่าเฮาย่านฝนมันขาดช่วงนะครับเนาะถ้าเฮาปลูกลงดินเหง้าน้อยแบบเนี้ยนะครับเนาะเฮาต้องไปน้ำหดน้ำนะครับเนาะหรือต้องไปเพิ่มความชื้นให้กับเขานะครับเนาะผมก็เลยเอาเหง้าน้อยจังซี่นะครับเนาะที่อ่าเหง้าละบาทห้าสิบน่ะที่จัดขามานะครับเนาะมาหนีบลงถุงนะครับเนาะถุงช้ำถุงพอที่เฮาเพาะไว้เนาะบ่ต้องสนว่าเขานะครับอ่ากิ่งเขานะครับโผล่ขึ้นมาขนาดไหนเพราะว่า อ่าเพื่อมาหลายเนาะครับเนาะขอแค่ อ่ามองตุ่มๆนะครับเนาะ เงานะครับเงาซักที่อ่าปุ่มๆนะครับที่มีน้ำเลี้ยงนะครับเนาะที่มีสารอาหารนะครับเนาะอายุกลางดินนะครับอยู่ในดินสามารถปลูกได้เลยนะครับเนาะก็คือลงถุงช้ำได้เลยนะครับลงถุงเพาะได้เลยผมก็เตรียมถุงเพาะไว้ หลายนะครับเนาะพันถุงอยู่นะแต่ว่าก็คอยเอามาเลี้ยงนะครับเนาะเนี่ยนะครับ กลับมาเสียบเสียบนะครับบ่ต้องสนใจว่าโพขนาดใดโพประมาณนิ้วนึงก็ได้เนาะเขาก็บ่ต้องสนใจนะครับหลังจากนี้ค่อยเอาน้ำมาหดนะครับเนาะก็ตัดหากเด้อแล้วก็เสียบเสียบลงไปนะครับเนาะก้อนเสียบก็ ควรจะมีนะครับโอ้ยอย่างเนาะคือออกยากแท้เนาะนะครับเนี่ยควรจะมีอเล็กเสียบนะครับเขาก็เบิ่งขนาดถุงเขาว่าถุงสูงขนาดใดนะครับเขาก็เสียบลงไปจนจำถุงพุ่นละนะครับเนาะอ่าเสียบขอแค่นะครับน้ำร่องน้ำทางซื่อๆบ่จำเป็นต้องเป็นรูปทรงกลมนะครับบ่จำเป็นรูปทรงเหลี่ยมอ่าแบบใดก็ได้นะครับเนาะที่ผมเสียบเป็นรูปทรงเหลี่ยมแม่นบ่เพราะว่าเหง้าสักนะครับเนาะมันเป็นปุ่มๆจังซี่นะครับผมจะให้เหง้าสักมันดันพร้อมนะครับเนาะอ่าคอยจะมาหดน้ำมันคอยจะพอดีนะครับเนาะในลักษณะแบบนี้นะครับมันจะเสียบยากจักน้อยนะครับเนาะแต่ว่านะครับ มันจะแน่นนะครับเนาะเสียบยากแต่ว่าแน่นนะครับเนาะผมก็เลยเอาไปแปรนะครับเนาะเอาปุ่มๆก็ได้นะครับบ่ยากดอกนะครับเนาะบ่ต้องไปซีเรียสเนาะนะครับเนาะขอแค่เขาเสียบลงไปให้มันจำๆนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนี้เขาก็เสียบไปนะครับเนาะหลังจากนี้ประมาณอ่าหนึ่งถึงสองเดือนนะครับเนาะค่อยเอาไปปลูกนะครับหลังจากนี้ก็อยู่ประมาณอ่าสองอาทิตย์สามอาทิตย์เขาก็จะแตกตาแบบนี้เนี่ยนะครับอันนี้ขนาดส่งมาให้ผมนะครับนะ ส่งมานะครับสามมือนะครับเนาะอ่าสองมือกว่านะครับสามมือนะครับหลังหลังไปถอนมาแล้วก็เนี่ยเห็นว่าครับแตกเป็นกิ่งนะครับเนาะแตกเป็นใบขึ้นมาแล้วนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนี้อ่าผู้ใดสนใจนะครับเหง้าสักพร้อมปลูกเหง้าละสามบาทนะครับเนาะเขาก็จะแตกไว้อย่างสี่นะครับหนึ่งหรือเป็นสองนะครับเนาะหรือเป็นสามนะครับเขาก็จะเลือกว่าเขาจะเอาลักษณะแบบใดนะครับเนาะเขาจะเอาไว้แบบใดเนาะผมก็จะเสียบไปเรื่อยๆจนกว่าจะเต็มพื้นที่นี่นะครับเนาะอ่าสำหรับนะครับเนาะเหงาง่ายๆอย่างสี่นะครับผมก็จะเอาไปปลูกลงดินเลยนะครับเนาะมองนี่หักก็บ่เป็นหยังนะครับเดี๋ยวเขาก็มีตาใหม่นะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นในการเสียบเหง้าสักนะครับเนาะเขาก็มาช้ำลงถุงเรื่อยๆนะครับจนกว่าเหง้าน้อยๆจังเสียนะครับจะมืดนั่นละนะครับก็เตรียมถุงให้พ่อนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้น